สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีบรรยากาศยามเช้าๆยามเช้าๆตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่จังหวัดยโสธรเนาะพี่น้องเนาะเดินทางเราเล่มพเนจรมาตั้งแต่สองวันที่แล้วนะครับเดินทางจากสมุทรปราการไปบุรีรัมย์เนาะพี่น้องเนาะศรีสะเกษสุรินทร์นะฮะอุบลราชธานีแล้วก็มายโสธรพี่น้องเอ๋ยนะครับโอ้โหพระอาทิตย์อยู่ไกลๆงามหลายงามหลายมื้อนี้ โอ้โหอยากลงมาสัมผัสเด้พี่น้องเอ๋ย นี่คือบรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ๋ยนะครับเปิดหากบหาเขียดคือสิมีเด้ โอ้โหหากบหาเขียดบรรยากาศต่อฟางนะฮะ นี่คือ กลิ่นอายความเป็นต่างจังหวัดของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยต้นตาล พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นจากขอบฟ้าเนาะขอบฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือต้นสะแบงต้นดอกสะแบงนา เอ๊ มาก็ไม่ท้องมันนี่สำบายดีไอ้ท้อง
สำบายดี
โอ้โห
เบิดสุผู้สุคน
มายโสธรแล้วนายเนาะ
ยามเช้าเนาะ แม่น
มายโสธรแล้วเดี๋ยวเราจะไป อ่าลานพญาแถนพี่น้องเอ๋ยนะครับไปถ่ายภาพบรรยากาศยามเช้าๆให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องได้เห็นเนาะ ตรงนั้นก็เป็นถนนนะฮะที่อ่าเป็นถนนมุ่งหน้าเข้าไป ทางพุ่นจะไปอ่าร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้จะเข้าไปยโสธรด้านหลังของบ่าวโบเด้ ต้นดอกสะแบงพุ่นนะป้าโธ กำลังงามเลยเนาะ เอาเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปลานพญาแถนเนี่ย
แม่นบ่
แมนมายโสธรเราต้องไปพุ่นนะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นขอบฟ้า
ไปไป
ไป
เพราะว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อสิลองไปเบิ่ง
บ่เคยเห็นจักเทื่อ ไป
มันเป็นจั่งใด
ต้องลองไปเบิ่งว่ามันเป็นจังไดหน่อยเนาะ
ไปไป
สิเข้าไปใน เมืองยโสธรล่ะพี่น้องเอ๋ย ยโสธรยโสธรอ้ายเอ๋ย จะทำการเลี้ยวขวาเข้าไปเนาะตอนนี้ บรรยากาศยามเช้าๆอยู่ในเมืองยโสธรพี่น้องเอ๋ยนะครับเบิ่งถนนหนทางก็ถือว่า เป็นถนนที่สะอาดงามตาอยู่ได้อ้าย
แม่น
นี่คือถนนนะจะเข้าไป อ่าลานพญาแถนพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวโบกับบ่าวทองก็พากันตื่นแต่เช้าๆพุ่นเด้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะ เปิดจักโมงเนาะเพราะว่า
แม่น
อ่าพากันพักผ่อนนอนอยู่ที่ยโสธรหลังจากที่เดินทางมาตั้งแต่อุบลราชธานีตั้งแต่เมื่อวานเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เบิ่งที่ละอ้ายพุ่นถนนเมืองเมืองไทยต่างจังหวัดอ้าย
เออ
พุ่นน่ะพระเพิ่นก็บิณฑบาตอยู่ จะเบิ่งที่ขนาดต่างจังหวัดเด้ยโสธรเด้
อย่าง อย่างสามเลนสี่เลน
อ๋อบ่ธรรมดาเด้อ้ายเนาะ
สี่เลน ถนนก็งาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เลนฝั่งนั้นอีกสี่เลนแปดเลน
เป็นแปดเลน
อ้าโธ่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
งามสะอาด
ก็ถือว่าบ่าวโบกับบ่าวทองเก็บภาพบรรยากาศนะ อ่า เขตในพื้นที่ของยโสธรให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นเนาะทุกท่านเนาะอ่าถ้าเลี้ยวซ้ายนะจะไปอุบลราชธานี เลี้ยวขวาจะไปยโสธรตามป้ายบอกทางชัดเจนนี่คือต่างจังหวัดนะในเมืองในต่างจังหวัดเนี่ย
เออ
อันนี้คือคือเขตเทศบาลจังหวัดยโสธรเนี่ย
เออ
เมืองบั้งไฟโก้จังหวัดยโสธร อ่าเถอะ
โอ้เมืองบังไฟโก้เลยบ่
แม่นเด้อ้าย
ไฟล้านบ่ลงไฟแสน
บั้งไฟโก้จังหวะมีทุกบั้งไฟเลยเนาะ
โอ้
ยโสธรจังซี่อ้าย
โอ้คันบ่เรือบังไฟนี่คือสิดังที่สุดเนาะ
ว้ายยโสนี่
ยโสนี่
หมายว่าเนี่ยทั้งหน้านี่คือถนนแจ้งสนิทเนี่ย
โอ้
เบิ่งเอาถนนเส้นนี้ก็ถือว่าเชื่อมต่อไปยังอุบลพุ่นเด้
ปาโถ แต่ว่ามันก็ หลากหลายเส้นทางให้เลือกไป
ป่าเนาะเขามาถนนแจ้งสนิท พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่ฮะ นี่คือจังหวัดยโสธร ด้านซ้ายมือก็จะเป็น ร้านค้านะอาคารพาณิชย์โอ้มีอาหารอยู่ไอ้
เออ โอ้เขาขายขายกับเขา
เอ อ พวดพวดโธ่
เต็มเลย มีทุกอย่างไก่ย่างปลาปลาปิ้ง
ยามเช้าๆ
มีเบิด
มีห่อหมกพร้อมเด้อาหารแบบบ้านๆเดี๋ยวเราจะมาลอง
เออ
อุดหนุนเพิ่นเบิ่งก่อนนะ เอาเดินทางไปก่อนพี่น้องเอ๋ยเนี่ยไปเบิ่งนะ ลานพญาแถนมาสั่น จะมีพญาคางคกแล้วก็จะมีองค์พญานาคนะริมน้ำนะฮะจะเป็นแม่น้ำอีหยังเดี๋ยวบาวโบก็จะไปเบิ่งสักกรอนพี่น้องเอ๋ยนะครับว่าจะเป็น
ลานพญาแถน
อ่าเช่นใดนะฮะงามตราการตาขนาดใดเนาะอีกหนึ่งกิโลเมตรพี่น้องเอ๋ยนะฮะจะเข้าไปหอดตัวเมืองยโสธรโอ้นั่นนั่นด้านขวามือไอ้ไปฟังนี่
ปาโถ
อ้าโถ
ตัวใหญ่แท้วะ
ปาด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 ฟังนี่
มันเป็นบึงหรือเป็นแม่น้ำวะนี่เป็นบึงวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งฟังนี่ไอ้งามขนาดเลยเดี๋ยวลงไปข้างล่างไปเบิ่งฟังนี่ อ้าวพี่น้องเอ๋ยนะฮะฟังนี่เดี๋ยวบาโบจะเข้าไปเนาะ ถ่ายภาพ มุมนี้ให้พี่น้องเบิ่ง ปาโถ นี่เลยพี่น้องมุมนี้เลยงามขนาดเลยเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างก่อนไปไหม ฟังนี่ทุกท่านเนี่ยจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าเนาะแล้วก็จะมี คำว่ายโสธรฟังนี่ มาฟังนี่พี่น้องมาฟังนี่ นี่เลยโอ้โห มุมนี้เลยจะมองเห็นนะ จะมองเห็น ลานพญาแถนเนาะพี่น้องเนาะ จะมองเห็นลานพญาแถนนะฮะที่อยู่ริมถนนแจ้งสนิทเนาะพี่น้องเนาะที่บาวโบกะที่ว่าจะมุ่งหน้าเข้าไปในยโสธร <laughs> นี่ไอ้นี่ นี่เลยไอ้
ปา
อ้าโถมามามาเบิ่งใกล้ๆไอ้ โอ้เห็นบ่เห็นบ่
ปาโถบรรยากาศเย็นสบายพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เบิ่งวิวนี่งามขนาด
งามบ่ไอ้
งาม
มาโถ
แต่ว่ามันมันไกลบ่ค่อยเห็นชัดเดี๋ยว จักหน่อยบ่าวโบเลยพาไปเบิ่งแบบสัมผัสแบบใกล้ๆเห็นเห็นชัดๆเลย
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆชัดๆเลยหน่อยเนาะ
ปาโถบรรยากาศดีขนาดควรเด้
อันนี้คือยโสธร
แม่น
ไปอ่ะเดี๋ยวเราเดินเดินทางไปตรงลานพญาแถน
ไปไป
โอ้ ก่อนสิเดินทางไปนะฮะลานพญา อ่าพญาแถนนี่พี่น้องเนี่ย มาฝั่งนี้ก็เป็นอ่าป้ายเนาะยินดีต้อนรับสู่จังหวัดยโสธร มองไปไกลๆจะเห็นนะฮะ ร้านนะฮะร้านที่จุดบังบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่า ห่านบั้งไฟนั่นเอง โอ้อยู่ไกลๆบ่ เอาเดี๋ยวเราเดินทางไปลานพญาแถนกันแล้วกันพี่น้อง จากอีกฝากฝั่งหนึ่งของอ่า แม่น้ำเนาะพี่น้องเนาะบาวโบก็ถือว่าเดินทางมาอีกฝากฝั่งหนึ่งของ เส้นทางที่จะมา สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเนาะพี่น้องเนาะ ลานพญาแถนนั่นเองโอ
ป๊าดโธ่พี่น้อง
้ เห็นบ่อ้ายเห็นบ่
โอ้ยพี่น้อง
อ้าวโธ่
ถือว่าเป็นบุญตาเด้ที่ได้มาเห็นพญานาค
เป็นบุญตาบ่อ้าย
องค์บักใหญ่ ทุกคน
อ๋อ
เห็นกับตาเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ต้องมันมันใหญ่คัก
ใหญ่บ่อ้าย
แม่น ป๊าดโธ่ทุกคน
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ๋ยนะฮะมุมนี้ก็จะเป็นมุมของ อ่าลานพญาแถนที่บาวบูได้ เกริ่นไว้ก่อนหน้าที่เดินทางมาแต่ว่า อ่า สถานที่แห่งนี้เพิ่นจะเปิดให้เข้าชมนะฮะเปิดให้เข้าชมเวลาเก้าโมงเนาะพี่น้องเนาะ บาวบูเองก็ถือว่าได้มาก่อนเวลาเพราะว่าต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยามเช้าๆฝั่งนี้ก็จะเป็นริมน้ำนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้บาโบอยู่ที่เมืองยโสธรเนาะพี่น้องเนาะบั้งไฟโก้ยโสธรนั่นเอง สุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะถือว่าจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะฮะของยโสธรเมื่อมาฮอดเมืองยโสธรแล้ว ก็บอกกันเลยว่าอยากให้มาสถานที่แห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีทักทายทุกท่านที่อยู่ทางจังหวัดยโสธรนำเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะมื้อนี้ก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วเก็บภาพบรรยากาศของการเดินทาง เก็บภาพบรรยากาศของ เรื่องเล่าวบาวโบเนาะได้ไปเห็นได้ไปสัมผัส สถานที่ต่างๆของเมืองไทย โอ้โหมุมนี้ก็เป็นมุมที่งามเลยทีเดียวพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บอกกันเลยว่า ถ้ามาฮอดยโสธรแล้วต้องมาสถานที่แห่งนี้ โหบรรยากาศดีขนาดเลย เดี๋ยวบ่าวโบ้จะย่างไปอีกฝากฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะของลานพญาแถนนั่นเอง จุดนี้ก็จะเป็นนะฮะ อาคารพิพิธภัณฑ์นะฮะ พญานาคนะฮะก็จะเป็น ตำนานความความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะของคนไทย ภาคอีสาน และก็คนไทยอีกหลายๆคนรวมทั้ง บ่าวโบ้เองและก็คนทาง บ้านบ่าวโบ้เนาะพี่น้อง นี่คือองค์พญานาคโอ้โห เป็นตำนานความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะของคนไทย ทางภาคอีสานและก็ทางคนลาว ริมแม่น้ำโขงเนาะพี่น้องเนาะและก็คนไทยอีกหลายๆคน อันนี้ก็บอกกันเลยว่าเป็นสวนสาธารณะเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสวนสาธารณะที่จะเห็นเนี่ย องค์พญาคางคก นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะฮะคือเมืองไทยนะฮะนี่แหละคือสถานที่ที่บ่าวโบ้ได้เห็นได้ไป ได้มาสัมผัสกะบอกกันเลยว่า งามตา มหัศจรรย์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ละสถานที่ของเมืองไทยก็ถือได้ว่า จะมี ความเชื่อและก็มีไฮไลท์ที่ แตกต่างกันไปเนาะพี่น้องเนาะโดยวัฒนธรรมและก็โดยประเพณี ที่เป็นเอกลักษณ์ของ สถานที่นั้นๆ เดี๋ยวจะย่างไปตรง องค์พญาคางคกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะมีจุดชมวิวด้านบนนะฮะตรงปากของพญาคางคกแต่ว่าเพิ่นเปิดให้เขารับชมอ่าเป็นเวลาเก้าโมงตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาเจ็ดโมงที่บ่าวโบเดินทางมา ก็บ่ได้มีโอกาสขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ถึงจังไรก็แล้วแต่ เมื่อได้มาฮอดมาถึงบ่าวโบเองอยากจะเก็บภาพบรรยากาศครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเห็นได้มาสัมผัสเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นนะฮะ ถนนแจ้งสนิทนะฮะที่มุ่งหน้าเข้าไปตัวเมืองยโสธรนั่นเอง ฝั่งนี้ก็ถือว่าจะกราบไหว้องค์พระยาแถนก่อนพี่น้องเอ๋ยเนี่ย พญาแถนเนี่ยเอาเป็นความเชื่อของบ่าวโบก็ถือว่าน่าจะเป็น เทวดาเนาะพี่น้องเนาะ เทวดาพญาแถน สาธุสาธุ มาใกล้ๆฝั่งนี้นะฮะเป็น พญาคางคกนะฮะจุดนี้หรือว่า บริเวณลานพญาแถนก็จะมี การมาเฮ็ดกิจกรรมเนาะ และก็จะเห็นนะฮะการถ่าย เอ็ม วี ของนักแสดงนะฮะนักร้องหมอลำศิลปินที่เพิ่นมาถ่ายบรรยากาศอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ นี่คือพญาคางคกเนาะพี่น้องเนาะ ตามความเชื่อของบ่าวบูพญาคางคกก็ถือว่า ยาม พระจันทร์เต็มดวงเนาะจะมีช่วงระยะหนึ่งที่เพิ่น บอกว่ากบกินเดือนกบกินเดือนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กะสิแม่นนี่แหละมั้งบ่าวบูว่า โอ้โห อ่ะมาฟังนี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะจะมาเบิ่ง อ่า รูปปั้นที่เพิ่นจัดแสดงนะฮะพี่น้องเนาะ จำลองเป็นการแห่บั้งไฟเนาะพี่น้อง นี่เลยจะมีการจำลองการแห่บั้งไฟ ของนางรำ ที่ใส่ผ้าถุงเนาะพี่น้องเนาะผ้าสิ้น บั้งไฟโก้ยโสธรโอ้ สวยงามเป็นเอกลักษณ์พี่น้องเอ๋ยนี่คือบั้งไฟเด้ นี่คือขบวนแห่บั้งไฟ อ่า ถามว่าเมืองบั้งไฟนึกถึง อ่าลาร่าตลกชื่อดังเนาะ หม่ำจกมกขออนุญาตเอ่ยนามเด้อเนาะ อันนี้คือบ้านเพิ่นวิทยาโสธร ก็จะมี โอ้โคเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมี วงนะ กลองยาว โอ้ ขบวนแห่ ของ นางรำเนี่ยแห่บั้งไฟ โอ้สวยงามสวยงาม ส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นนะฮะเฮือน เฮือนผู้ไทยนะฮะเฮือนนุ่งห่ม เฮือนม่วนซื่นเนาะที่เพิ่นจำลองไว้ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่คือ อ่าการเดินทางของบ่าวโบ้นั่นเองได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้สัมผัส ทุกท่านนี่คือบรรยากาศยามเช้าๆที่บ่าวโบ้เองได้เดินทาง นะฮะการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของบ่าวโบ้เนาะพี่น้องเนาะฝากตอนทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะท่านใดที่มาจังหวัดยโสธรก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะมาเก็บภาพบรรยากาศมุมงามๆมุม อ่าลานพญาแถนแห่งนี้นะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งพญานาคนะฮะจะเป็นพิพิธภัณฑ์ บ่าวโบ้เองก็ถือว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการบันทึกภาพการเดินทางของตัวเองออกสู่สายตาท่านผู้ชมที่บ่เคยมาแล้วก็พี่น้องบ้านเฮานำแน่ได้เห็นนะฮะท่านใดที่มักในคลิปและก็เรื่องราวของบ่าวโบ้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการ บ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ วิดีโอนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้จะเดินทางไปเฮ็ดงานต่อแล้วพี่น้องเอ๋ยสำบายดีสวัสดีครับ